ได้แล้วไหม ฮะ
เป็นพาสปอร์ตอย่างนี้
เอา
เห็นไหม
คอสปอร์ตเขาชะเมาครับไม่รู้กล้องจะพอดีหน้าจอหรือเปล่า
คือถ้าไปเที่ยวอุทยานเราก็ไปให้เขาปั๊มให้เขาก็จะปั๊มให้ใช่อันนี้เขาก็ปั๊มให้แล้วไงเมื่อกี้เห็นไหม
นี่ ใช่ไหม อันนี้เขาปั๊มยัง ไหน เอ้ยเราได้แล้วเย้ <laughs> ไป
ถ้าไปเขาใหญ่เราก็ให้
เก็บ เขาชะเมา เขาลูกซ้ายหรือขวาหนอ นี่โอ้สวย อยากขึ้นข้างบนจังเลยเนาะ ต้องซื้ออะไรก่อนไหมล่ะหรือยังไง ฮะ
ซื้ออะไรอ่ะ
สรุปซื้อก่อนใช่ไหม
ไม่ซื้อหรอกเขาจะซื้อเหรอ
เจ้าแล้วเผื่อข้างบนไม่มีขายอ่ะ
เอาอยู่
เนี่ยกับข้าว โอ้ ไก่หันก็น่ากิน
มันเป็นจริงๆแค่ของขึ้นไปเลยอ่ะ
บอ เขาก็ขึ้นข้างบนแล้วไม่มีอะไรกินเฉยๆไม่กลัว ไปเลยนะ
บนไม่น่าจะมีอะไรหรอก
ฮะ
ข้างบนไม่น่าจะมี
น่าจะมีร้านค้านะธรรมดาเนาะ
เราก็ไม่เคยมานะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ถ้าหิวก็ตามนั้น Welcome to เขาชะเมาจ้า ออก ตรงไปแล้วเลี้ยวขวาตรงสี่แยก อีก450 เมตร สิริบอกว่าอย่างนั้นนะ โอ้แต่เขาข้างบนเท่ดีว่ะ เห็นเขาว่ามันมีอยู่8ชั้นนี่ไงถึงแล้ว <laughs> Yes เฮ้ยเรามาถึงจนได้วะ น่าจะไม่มีของขายบ่ อุทยานแห่งชาติเขาชะเมาแม่วงครับ
ไม่มีภาพพ่อด้วย
น่าจะมีนะ โอ้ถึงจนได้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เที่ยวน้ำตกเนาะ
ใช่ครับ
แจ้งก่อนช่วงนี้หน้าแล้งน้ำน้อยนะครับถ้าจะเล่นน้ำไม่เยอะต้องเดินไกลหน่อยนะ
แต่เดินได้ใช่ไหมครับ
วังมรกต วังมรกตขึ้นไปน้ำจะเยอะนะครับ
อ๋อ
เพราะว่าจะเดิน
เพราะเราไม่ขาย100 บาทครับ
อยู่ มีอยู่ใช่ไหม ข้างบนข้างในมีแบบของกินอะไรไหมฮะ
มีร้านค้า
อ๋อโอเค
ไก่ย่างส้มตำอาหารตามสั่ง
นั่นละ
นะครับ
แซ่บๆเอ้ากระเป๋าเขาเหรอ
กระเป๋าตังค์อยู่ไหนอะ
อ๋อ ถึงว่า เอาไปหมดนั่นแหละ121 กิโล <laughs>
100 บาทครับ วงเวียนซ้ายอ้อมไปทางขวาครับลานจอดครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ร้านค้าจะอยู่ประมาณนี้
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ไปเลยจ้า นั่งเล่นแถวๆนี้รับฝากสัตว์เลี้ยงด้วยนี่
จุดประสงค์แกะแล้วก็ไม่น่าใช่
ทำไมมันร่มรื่นแล้วก็สงบจังเลยเนาะ
มันเป็นเขตอุทยาน
โอ้นี่ตรงนี้น่ามาถ่ายรูปเนี่ย
ลืมถามเขาว่ามีสมุดอุทยานไหม
ขาออกก็ได้มั้ง หรือจะไปถามเลยป่ะ
ไม่
ฮะ
เดี๋ยวขึ้นไป
ไม่วนไปถามเลยก็ได้ ไปถามได้นะ ถ้าจะถามอ่ะ แล้วพี่พาไป แต่มันจะกลับรถยากนิดหน่อย
ลืม
รถยิ่ง
สมุดอุทยานที่เราไปเที่ยวอุทยาน
แต่เพิ่นจะเคลียร์นะ
เรา โอเค
เพิ่นลง เอ้า จะกลับแล้ว <laughs> เดี๋ยวเขาหาจุดกลับรถก่อน
อุทยาน
เอา <laughs> มีสมุดอุทยานไหมครับพี่
มีพาสปอร์ต
ค่ะ
นั่นแหละ
เล่มเท่าไหร่
เล่มละ 100 บาทครับ
ต้องการอยู่เอาเลยปะ
เอาเล่มหนึ่งนะเอาเล่มหนึ่งเอาเล่มหนึ่ง
เอาเล่มนึง
เล่มหนึ่งนะครับ
เอาละ
พี่น้ำพาสปอร์ตหนึ่งเล่มครับ เดี๋ยวจอดซ้ายมือเลยครับ
<laughs>
เห็นไหมบอกแล้วว่าต้องนี้
สถานที่แรกที่เราจะมาเช็คอินนะ
เก็บกันที่เอาขาตั้งตรงนี้
ลงเลยนะ โอ้กล้วยไม้ก็สวยนั่นน่ะ นู่นน่ะมีนกเลยนั่นน่ะ แต่บรรยากาศมันร่มรื่นดีครับ ร่มรื่นกว่าที่คิดนะเนี่ย เขาชะเมา I love เลย ได้แล้วไหม ฮะ
เป็นพาสปอร์ตอย่างนี้
โอ้
นี่เห็นไหม
เขาสปอร์ตเขาชะเมาครับไม่รู้กล้องจะพอดีหน้าจอหรือเปล่า
คือถ้าไปเที่ยวอุทยานเราก็ไปให้เขาปั๊มให้เขาก็จะปั๊มให้ใช่อันนี้เขาก็ปั๊มให้แล้วไงเมื่อกี้เห็นไหม
นี่ ใช่ไหม อันนี้เขาปั๊มยัง ไหน เอ้ยเราได้แล้วเย้ <laughs> ไป
ถ้าไปเขาใหญ่เราก็ให้เขา
เก็บเก็บเก็บ อันนี้ใส่กระเป๋าเพิ่นก็ไม่ได้หล่นหรอกเดี๋ยวก็จอดละ เช็คอินแรกครับ เดี๋ยวเราจะทยอยเช็คอินแต่ละจุดไปเรื่อยๆนะ เราดูว่าปีนี้จะได้เช็คอินกี่ที่ ขึ้นมาเลย โอเค
เพราะตามอุทยานบางที่อ่ะเขาก็จะเหมือนสมุดหมดอะไรให้
นี่รถ อ๋อเราต้องถามเผื่อมันไม่มีเนาะ แต่มัน
ไม่มีทุกอุทยาน
เนี่ยเพิ่นเขาอยากมาถ่ายรูปตรงนี้เราวนมาถ่ายรูปตรงนี้
ตอนกลับก็บนนะ
เดี๋ยวกลับก็ได้เนาะ แต่สวยจริงตรงนี้
สวยนะ
ไอไลท์อ่ะอ๋อ
แต่ว่าร่มรื่นอยู่นะ
ร่มรื่นร่มรื่นจริงแล้วมันเหมือนคนมันน้อยด้วยเนาะ
แต่ว่า
มันดีตรงที่คนมันไม่พลุกพล่านอ่ะ
นี่ไงคนสวย
เนี่ย
เหมือนเขาใหญ่เลย
แล้วก็
แต่ว่ามีหลายที่มากเลยนะอุทยานเรา
และไอ้น้ำตกอะไรนะคลองปลาก้างเหรอ
ฮะ
อีกที่หนึ่งอ่ะ แต่เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าถ้าอยากเล่นน้ำต้องเดินไกลหน่อย
ใช่ต้องเดินขึ้นไป
ไปเราจะไปจนถึงชั้นที่8นู่นนะ
มาจอดเนาะไม่มาถึงไหน
จอดไหนนี่
ที่จอด
จอดตรงไหนก็ได้เหรอ
นี่ไงฝั่งเขาจอดอะไรเยอะๆมีที่จอดไหม
มันจะเป็นที่จอดรถใหญ่นะ นี่ก็ได้มั้ง ได้ไม่ได้ไม่รู้แต่จอดแล้ว
ไม่จอดมา
ฮะ
ฝั่งนู้นที่เราไม่ชอบจอดฝั่ง งงไหม
ไม่งง
ที่เขาให้จอดมาไทยเขาจะดูที่ตรงนี้
เออว่ะ
ฝั่งนี้คือเขาจะจอดฝั่งนี้ เราก็จอดฝั่งนี้
ฝั่งนี้ก็จอดได้
แต่เขาแค่งงเธอเฉยๆว่าเขาจะ ไม่ยังที่เราจอดร่มเธอก็จอดร่มเธอก็เลือกร่มยังก็ได้แล้ว
โอเค โอเค ไปลงเลยค่ะ แต่ตรงนู้นมีร่มนะเดี๋ยวเราไปแวบๆเข้ารูนู้นก็อาจจะได้เผื่อบ่ายๆมันเย็น โอเคครับถึงแล้วเขาชะเมา เดี๋ยวเราจะเดินไปน้ำตกกันนะ เห็นว่ามีอยู่8ชั้นเนี่ยเราจะไปให้ครบ8ชั้นเลย ก่อนอื่นต้องหาซื้อเสบียงก่อนใช่ไหม ฮะ ต้องซื้อเสบียงก่อน ไม่รู้แต่เราจะเดินขึ้นข้างบนกลัวมันจะหิว อ้าวได้แล้ว2 กิโลนี่แหละที่พี่ชอบไอ้น้อง
ต้นไม้ใหญ่สวย
ต้นไม้ใหญ่สวยๆแต่ร่มรื่นดีครับ บรรยากาศไม่น่าจะผิดหวังนะ
ถ้าเกิดว่าเราทำกล้องไป
ยังไงก็
ไปอยู่ที่ตะตุ่ม
ระวังกล้องเห่าเนี่ยเด้อ กล้องไม่มีสายรัด โอ้เชลฟี่เขาชะเมาครับผม ฮัลโหลแมน
น้องกินน้ำด้วยเหรอลูก ผมไม่ค่อยกินน้ำนะ
มันจะถูกใจฉัน
เราสตาร์ทมา กี่โมงนี่
สมพงษ์
ต้นสมพงษ์
พ่อเพื่อนผม
แถวบ้านเราเหมือนไม่มีนะต้นนี้ ลมรื่น มันมีความรู้สึกเหมือนมันเป็นอุทยานแท้ๆเนาะ
มันก็คือป่า
มันคือป่า
หรือว่าอุทยาน
จริงๆแล้วมันคือป่า
ช่วงนี้มันไม่ค่อยมีใครมาก็มันจะนั่งเลย ต้องรอให้หน้าฝน
แต่เจ้าหน้าที่เขาก็แจ้งอยู่นะว่าเมื่อกี้ น้ำเริ่มน้อยครับถ้าอยากเล่นน้ำต้องขึ้นข้างบน เราก็ จะขึ้นไปข้างบนนะ ไปหาเล่นน้ำ ไฮไลท์ที่อยากมาก็คือปลาพลวง นี่แหละไฮไลท์เลย ก่อนต้องนำทางให้เขาไปเล่นปลาพลวงให้ได้
มันอยู่ตรงวังมะเขือ
ไกลไหม
ไม่ขับไปนะ
อาจจะเล่นขาลงก็ได้เพราะเราต้องเน้นขึ้นบนแล้วก็ลงมาข้างล่าง เดี๋ยว ขอไปดูปลาก่อนนะ มีปลาไหม แถวนี้ยังไม่มีปลา มีแล้วนี่ไงเพื่อน มีปลาแล้วครับ มีแล้วเพื่อนเต็มเลยนู่นน่ะ แต่มันคือ ปลาอะไรสักอย่าง ถ่ายรูปป่ะ ถ่ายได้ไหม เจ้าพ่อทอง ถ่ายได้เหรอ ติดจอเขาปะ เป้าหมายต่อไปปลาพลวงจ้ะ เจออะไรไหม
ไม่เจออะไรแต่รู้สึกว่ามันสวย ถ้ามีคนไปอยู่ตรงนี้น่าจะดี
ก็คงจะต้องเป็นพี่แหละ พี่จะนั่งชิวๆตรงนี้ถ่ายได้ไหม
ตรงไหนตรงนี้
มันก็อีนี่ เอาแบบหล่อๆเลย ก็อีข้างบนนี่แหละ ที่ อ๋อนั่งเลยครับนั่งเลย นั่งเลยผมนั่งพักแป๊บๆเฉยๆไม่มีอะไร เอาตัวอะไรนี่ มีเลนด้วย ได้อยู่ น้ำตกน้ำตกครับน้ำตก ชีวิตฉันรู้สึกดีเมื่อได้อยู่ใกล้น้ำตก เราเปิด ตอนนี้ต้องฝากความหวังไว้กับตากล้องของเรานะ เป็นป้ายน้ำตกไหมเนาะ น้ำตก ได้ไหม ไปถึงชั้นไหนครับยาย
เนี่ย
ไกลเติบ
ผมว่าจะไปชั้น7
เขากำลังไปหลาน
อ๋อ ครับ เพิ่งชั้นแรกเหรอ เอา เรานึกว่าชั้น2แล้ว ห้ามสูบบุหรี่นะคะ
เวลาขึ้น
ไม่ใช่ก็บอกแล้วว่าตรงนี้มันมีก็เดินกันไปขึ้นอยากจะชั้น3แล้วเกิน
เป็นไงล่ะสรุปเป็นไงว่า
มีตัวตะกองไหมแถวนี้
นี่
อยากมาหน้าฝนเนาะ
อืมทำไม
ฝนนี่เราต้องมาแล้วล่ะคิดว่า
น่าฝนน่าจะโอเคนะ คือมันทางเดินดีด้วย มันไม่เหมือนเขียนนะคนตะเกียบมันรกกว่านี้
เป็นทางสะดวก ชันตะเทนมันเป็นทางธรรมชาติ อันนี้เป็นทางที่คนสร้างให้
เป็นผู้ป่ามีไหมมีลูกไหม
กินได้บ่ล่ะ
มันจะมาชมพู่ป่า ตกชมพู่ป่าเดี๋ยวที่ไหนชมพู่ป่าที่อะไร
ชมพู่บ้านยังกินได้เนาะ
เดินแป๊บเดียวหัว
อยากไปอยู่จุดมันเงียบๆแล้วนอนฟังเสียงนกอ่ะ
เดี๋ยวรอลงมาด้วย
ตอนนี้กี่โมงแล้วนี่ ถึงครึ่งแล้ว
เขาบอกว่าลงมาก่อน4 โมงเย็น
ต้นอะไรนี่
ต้นยางพารา ยางกล่อง ยางกล่อง
ต้นยางกล่อง
บ้านเขาเกินต้นยางเสียหรอวะ
สูงมา
อุ้ยมันมีเห็ดอันนี้ด้วยนี่
ฮะ
มันมีเห็ดอันนี้ด้วย คุณเสร็จอันเนี้ยเขาบ่งบอกว่ามันบ่งบอกถึง
โคตรสูงเลยปูน
คุณสิ เขาบอกว่าอันเนี้ยมันบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาตินะ
เห็ดอะไรนะ
เนี่ย มีเห็ด
อ๋อเห็ดเนื้อ
เขา
ถ้าบ้านเขาเรียกเห็ดเนื้อ
บอกว่ามัน
กินได้
ไม่ได้
กินได้
อย่าไปจับดิเขาไม่ให้จับไม่ใช่เหรอ เขาก็บอกว่ามันเป็นสิ่งบ่งชี้ทางธรรมชาติว่า ป่านี้อุดมสมบูรณ์
สมบูรณ์จริงๆอ่ะมีเหรียญตั้งหลายเหรียญนะ มีตังค์ด้วย สมบูรณ์สมบูรณ์
โซนป่านะ แต่ว่ามันก็สวยกว่าโซนประเทศนะ
บรรยากาศได้อยู่ครับ
แต่ว่าการผลิตมันชันกว่าใช่ไหม อันนี้เป็นลานหิน ข้างหน้า
ถึงแล้วเย้ ที่นี่ที่ไหน ที่นี่คือเดี๋ยวไปดูตรงป้าย น่าจะเป็น
ระวังลื่น
ไม่ได้แล้ว นี่
วังมรกต
อ๋อ ถึงแล้วครับวังมรกต มีเจ้าหน้าที่เขาอยู่ด้วย
ก็ดีนะมีเจ้าหน้าที่อยู่ด้วย
ใช่ ไปทางต่อไปวังไสงาม เริ่มรู้สึกว่าปวดตรงนี้
มากระแทกเหรอ
น้ำตกเขาชะเมาครับ ชั้นสุดท้าย สวยสมค่าเหนื่อยเลย
ถ้าน้ำเยอะๆนะ
ฮะ
ถ้าน้ำมันเยอะๆ ก็ต้องไปปีนเชือกแล้วปีน
ฮะ
ไม่ต้องไปปีนเชือกแล้วปีน
สวยจริง สวยจริง โอ้
ไม่น่าเชื่อว่ามันจะล้มลงมานะ
มีนักท่องเที่ยวมาด้วยครับ เพิ่งเดินมาด้วยกันแหละเมื่อกี้
เขาเปลี่ยนกันเกิน
เขาเปลี่ยนกางเกงอยู่
เดี๋ยวไปถ่ายเขาดิ ขึ้นไป เราจะไปขึ้นไป
ไปขยับเข้ามา
ไปได้
ได้ เดินระวังหน่อยแล้วกัน
เขาก็ลื่น
เกาะเชือกไปนะ ก็ตื่น
มันมีค่าที่มา
ใครไม่อาบจะเสียใจนะ ใครไม่อาบจะเสียใจนะ ไอ้น้ำลึกๆเมื่อกี้ได้ลงไหม
ไม่กล้าลงครับ
ไอ้ข้างล่างอ่ะ
ไม่กล้าลง
ผมลงไป 2-3 รอบเหมือนมันล้าตรงนี้ก็เลยเปลี่ยนแผน
มันเย็น เย็นจัด
เย็นนะ ดำลงไปประมาณ 3-4 เมตรอะ แล้วกางเกงเราแบบนี้เนาะผมไม่ได้เปลี่ยนไง
มาบ่อยแล้วครับเนี่ย
เพิ่งมา ครั้งแรก ข้างบนใสพี่เดินขึ้นไปดูกันแหละนี่เดิน
ใส่ไหม
นี่ข้างบนเราเนี่ยปลาเยอะแล้วน้ำประมาณนั้นอ่ะ เดินขึ้นไปแป๊บๆนี่ขึ้นตรงต้นไม้อ่ะมันมีรางให้เกาะอยู่ ตรงต้นไม้ขาวๆอ่ะมันอ้อมต้นไม้อ่ะแป๊บเดียว โอ้ดีดีข้างบนเย็นดี โอ้ ตอนใจว่ะ ไปแล้วเด้อ ไอ้ดูหลบไปด้วย